สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสี่ ผมโก้ใจเกินร้อยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตไก่หน้าซีดนะครับ มาดูพร้อมกันเลยครับ ตัวนี้รักษามาเมื่อประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ ต้องมาดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสภาพล่าสุด หน้าเริ่มแดงขึ้นมาแล้วครับ หน้าเริ่มมีสีมีสันแล้วครับ จากวันนั้นที่หน้าซีดขาวเป็นสาวญี่ปุ่นเลยครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้น่าจะไม่เกินเดือนนะครับ ก็คงจะหายดูแล้วเริ่มมีความหวังขึ้นมาแล้วครับ เริ่มมีสีมีสันขึ้นมาแล้ว ครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดตให้ชมใหม่ครับ อันนี้รักษามาประมาณ สามสี่ วันครับ